สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ New NewchTV No มาก็รอมันครับ
เดี๋ยวเล่นแล้วก็ชาร์จแบตให้พ่อด้วยนะ
ครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เอออย่าอย่าให้ถึงไหนนะให้มันแค่ยี่สิบก็ชาร์จได้แล้ว
ครับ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 
มันมีเกือบร้อยแล้วนะ
ครับ
เราไปดูร้านช่วยพ่อเวลาฝนตก
เดี๋ยวน่าจะ ก็ช่างหัวมันเถอะครับ อ่ะงั้น จะรออีกสักหน่อย ช่างมันเถอะ ไปครับ เข้าใหม่ รอแป๊บ ไม่รู้ถ้าไม่เล่นไม่ได้ก็จะเปลี่ยนเกมเลย ก็อัดมาประมาณหนึ่งนาทีไปแล้วโห ฮีอยู่ก็สิเถอะวัด yes ต้องรีโหลด no ไม่รู้ละ เออ รอไปเถอะ ก็ไม่เป็นไรครับ เน็ตผมก็ยังไม่แรง งั้นเปลี่ยนเกมมันเถอะ เล่นเกมไหนดีวะเนี่ย อ๋อ ถ้าคุณอยากเล่นนะครับกับเพื่อนๆนะครับ พิมพ์ตามผมเลยครับ พิมพ์ว่า Minecraft นะครับ แล้วก็หาดูไปมันจะเป็นยังไงอ่ะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยให้ดูเลยครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย พิมพ์ว่า Minecraft ก็เข้าไปตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะเล่นกับเพื่อนได้ดูครับ ก็กดดาวน์โหลดเลย ถ้าใครที่ไม่ทันนะครับ ก็น่าจะแค่เขียน Minecraft คนใครๆก็เขียนเป็นอะเนาะ ตอนนั้นผมโดนตี ตอนที่ผมเล่นเครื่องตรงนั้นนะผมโดนถุยไปเลย <laughs> ก็ตัดก่อนเนาะ เออ ก็กลับมาแล้วครับ อืม ตอนนี้มันก็โหลดใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้าใครเน็ตดีก็เป็นอย่างนี้แหละ เราก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก ก็รอให้มันโหลดเสร็จอะออกมาเลย เอาอยู่ไหนอะโอมเพียง ตั้งใจว่าจะเล่นไมน์คราฟแต่ว่าเปลี่ยนดีกว่า ใครที่ทำแนวนอนก็ขออภัยที่ผมมันเข้าแนวตั้ง ของเขาเกมนี้มันเล่นไม่ได้ใช่ไหมต่อไป ผมจะเล่นไมน์คราฟแบบนี้ไง มาแล้ว แป๊บนึง อ่า มานี่เลย เข้ามาเลย เข้ามาเลย มันคือเสียงพ่อผม ผมไม่ได้พูดดัง อืม เราจะเอาคนเยอะประมาณกลางแล้วกัน พอเป็นประมาณกลาง K X K K My God no เอามันให้กดวะ ไม่เป็นไร กดกดไปเถอะ <laughs> ผมเล่นภาคหนึ่งจุด ห้าจุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อืม น่าหนึ่งจุดสี่มั้ง นี่ก็คือวิธีการที่จะเล่นกับเพื่อนนะครับ ถ้าใคร แป๊บหนึ่งครับ มันแหลก มันก็เล่นไม่ได้นะครับ เพราะเวอร์ชันไม่เหมือนกันอะ
หิวขนมเว้ยนิวเอ้ย
อะไรอะพ่อ แล้วผมก็จะสอนอีกวิธีหนึ่งก็คือ คนไทยไม่ค่อยได้เล่นเลยอะ ดูดิ คนไทยไม่มี แต่ว่าเราก็ไปเล่นเซิร์ฟอื่นได้ นอกนั้นมีแต่คนญี่ปุ่นเนาะ คุณอยาก สร้างเซิร์ฟให้คนเล่นนะครับ คุณก็เข้าไปตรงนี้ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจมัน สนใจจับไอ้ตัวนี้ครับ แล้วก็คุณก็จะพิมพ์อะไร P U P N E W หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ให้พิมพ์หกตัวนะครับ เกินหกตัวครับ แล้วก็ใส่รหัสใช่ไหม ผมเอาแปดแปดเก้าศูนย์ โอเค อ๋อ รหัสก็ต้องหกตัว <laughs> อะไรเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใครจะแบบผมไม่ได้ งั้นมันเล่นไม่ได้ อ่า ตอนนี้เราก็สร้างเซิร์ฟให้แล้วครับ เอาเอ้ย นี่มันก็จะไม่มีเซิร์ฟเราให้หรอก อืม ผมก็จะไปเล่น พี ยู พี อะไรเนี่ย โอ้โหย ก็ไรเดอร์อันนี้ไม่ต้องดาวน์โหลดนะ โอ้มีแต่คนญี่ปุ่นวะ ไม่มีคนอังกฤษอะไรเลย นี่ไง เนี่ย ส่วนมากคนญี่ปุ่นเขาจะเล่นกันอะ โอ้ เข้าเซิร์ฟนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร
หัวใจเต้นแรง
โอ้โห ผมชอบเล่นแบบสร้างเมืองมากกว่า เอา <laughs> เป็นไรวะเนี่ย เอ้ย เป็นไร วะเนี่ย เป็นไรปะเนี่ย โอ้โห เอาเอา เอา เป็นไรไม่รู้ ช่างหัวมัน อ่า แล้วก็เข้ามาแล้วครับ นี่เป็นก็เป็นต่อสู้อีกแบบนึงก็ ถ้าตกไปผมไม่นับชีวิตของเราด้วย ใช่ไหมใครจะนับมั่งผมอะไรเนี่ยอูไม่ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่จบแหละ ใครยิงวะน่ะโอ้ my god ไม่นะอย่ายิงนะ no no ไม่ไม่ไม่ no no <laughs> โอ้ก็พูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นอ่ะอย่าอย่าขึ้นนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเจียวอยู่สิ ผมจะบอกนะครับไอ้พวกที่โชคร้ายๆอ่ะ เนี่ยมันเขียนว่าอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย ยังอ่านไม่ออกว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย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  นี่ครับนี่ไอ้แม่งขุดไม่ได้ครับดูนะผมจะกันไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าอย่าตกเถอะ โอ้ย It my Thailand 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 ภาษาญี่ปุ่นพูด Thailand ไม่เป็นอ่ะ โอ้ยเอ้ยนายลงมา มาเลย บายบาย โอ้โห แม่งไอ้เหี้ยโอ้ยนายจะทำอะไรเอ๊ะ นายอยากตายงั้นเหรอฉันมีวิธีแก้นะนี่นี่นี่ นายอยากตกไหมนี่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 เอาเฮ้ยตีไม่โดน นี่นี่นี่โอ้ยมาตีอะไรฉันเนี่ยก็แกอยากตายเองอ่ะไปแล้ว ดูสิคนนั้นอ่ะเขาเก่งมากโอ้โหโอ้โหโอ้ยอย่าอย่า ไม่ไอ้ใจดำ เอาเฮ้ยไม่ตายหรอ โอ้พูดผิดไปเลยไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่ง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  กุกลี่กุกลี่กุกลี่เฮ้ยเดี๋ยวจะโดนไอ้ชื่อโดนธนูยิงโอ้โหใครตีกูเนี่ยนี่ไงเจ้าใช่ไหมตีฉันเอาเฮ้ยแม่งไม่กระเด็นเหมือนตอนนั้นเลยเอากระเด็นตกไปเดี๋ยว ตกดิโอ้ย ตีนี่เนี่ยโอ้โห ทำไมเราตีกันไม่กระเด็นเลยมึงไม่กระทบกระเทือนเลย ตายซะงั้น เอาเว้ย แม่งตีรัวเลย ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ออกไปเล่นจากอันอื่นได้ เนี่ยควิกลี่เนี่ยโอ้ยจะตีไปทำไมเนี่ยโอ้ยโง่อ่ะตัวเลียงโอ้โหเราเลยวิ่ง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 ครับ quickly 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 อย่าโดนธนูอย่าโดนธนูอ่ะอย่าดูแล้วธนูแล้วธนูธนู เจอแล้วเจอแล้วนี่ฉันครอบครองแกแล้ว ตกไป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 โอ้โหเต็มเต็มกูเลย ตกไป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  ตาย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 ต่อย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 โอ้โห แม่งโหดจัดเลย จะว่าไหมนายใช่แล้วฉันคิดว่ามันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยไปเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหลบได้หลบได้เว้ยกูหลบได้ เข้าก่อนนะ นั่นต้องวิ่งขึ้นไปแบบเร็วเอื้อเอื้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหเครื่องน่าจะบั๊กนะน่าจะบั๊กนะ นี่มึงมาตีกูทำไมกูจะตายแล้วเนี่ยไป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 เอ้ยอ๋อมันให้ต่อยกัน แม่แม่นี่ก็คือเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเอ้ยไม่จะต้องเตือนอะไรเลยถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ออกเลย ออกเลยครับ เครื่องผมอาจจะรวนรวน อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มาแล้วก็ออกก็ง่ายๆก็แค่คุณกดย้อนกลับย้อนกลับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวสำหรับคุณนะผมก็เคยกด no ครับกด no เอาเฮ้ยเกิดอะไรไม่รู้ นี่ไงโอ้โห พี วี พี แบบนี้ก็เล่นสนุกนะ ไม่รู้ว่าจะสนุกเปล่าผมเข้าไปเล่นดูเอออย่างน้อยก็เป็นของคนอังกฤษอ่ะ ผมก็สองสร้างเซิร์ฟวันนี้เราจะมาเล่น พี วี พี กันนะครับ มาเล่นกันเลยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอ๋อมันจะเข้าให้เอง อย่างนี้สบายนิ้วมือเลย ไม่ต้องกด เฮ้ยเร็วๆสิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังตรวจหาว่าเน็ตคุณมันแรงหรือไม่แรงไม่ต้องตอบหรอกเน็ตฉันก็แรง เนี่ยเข้ามาแล้วโอ้โห โลกนี้มันเป็นโอ้โห กินครับกินกันโอ้โหกินกันอย่างนี้เลยเหรอ แม่งเล่นอย่างนี้เลยเหรอ คุณครับคุณครับคุณครับ ขอถามอะไรหน่อยครับ โอ้โอ้ไม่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 ได้จะถามอย่างนี้ คือโอ้ยนี่มันเกมอะไรวะเนี่ย มา no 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 โอ้ยจะตีกันทำไม no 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 แป๊บนึงไม่ได้ยินเขาอะ no ไม่ไม่ แป๊บนึงพิมพ์ก่อนเอาเฮ้ย โอ้ไม่ไม่ไม่นู่นเอาพี่อย่าตีอย่าตีอุ้ยนั่นเวลนี่หว่า ใครทิ้งไว้เนี่ยเก็บ เอาเวลเข้าตัวนิดเดียวโอ้โห เฮ้ยมามาติดไฟมาติดไฟ โอ้ยนายมาฉันไปทำไมอ่ะ ฉันขอเก็บ อ้าโหยเฮ้ยโหย ระวังโดนไอ้นี่ฆ่านะครับทุกคนเนี่ยไปต่อยนี่นะถ้าเดี๋ยวผมต่อยให้ดูเนี่ยมันก็จะตายครับ ถ้าต่อยเนี่ยมีหวังตายแน่ๆเอ้ย no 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 ขึ้นขึ้นลาครับ เอา เอาเอ้ยขึ้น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 โอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โห ขึ้นขึ้นขึ้นอือหือขึ้นยากว่ะขึ้นขึ้นขึ้นเยี่ยม ถ้าขึ้นแล้วขึ้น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  กดตรงนี้เลยครับถ้าใครอยากขี่ลาในหนึ่งจุดห้า ขี่ไม่ลาขี่ม้าเนี่ย รีบกดขึ้นขึ้นอย่างนี้เลยครับ อืมรักค่ะที่รัก แกนี่มีหมาง่ายจัง โถ่เอ้ยฉันอยากขึ้นนะ จะลอง เขาไม้ตัวนี้แล้วกัน โอ้โหมิงก็มันก็จะตีอย่างเงี้ยนะครับ มันก็คล้ายๆแบบ โอ้โหข้างขอนะหนังเนี่ยโอ้โหได้หนังมาตั้งสี่สิบห้าแต่ว่ากูไม่มีไม้โอ้ยติดไฟติดไฟ เพราะนั้นเทพเจ้านี่นะ นายนายคิดว่านายไม่ควรไปตรงนั้นนะไม่ควร อ่ะมันจะหลุดนะครับ ถ้าคุณเล่นนานไปอ่ะมาก็ออก เฮ้ยมันไม่หนุกอะไรมากเท่าไหร่ ผมนั่นจะเบื่อ พี วี พี แล้วเนี่ย มาครับก็มาเล่นอันนี้กันเลย นั่นก็เสียงน้องผมนะครับ อ่าเล่นกันเลย อือหือ จิ้วไฟ อันโนจิ้วสวอกเลยฉันผมพูดภาษาจีนไม่เป็นหรอก
โอ้ยแม่ง
อือหือไม่น่ากด
ทำไมหน้ากดอะไร
อะไร
ถึงถึงโต๊ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็หลุดตามธรรมชาติของมันแหละ
ไม่เป็นไรครับ
คุณจำได้ไหมพิมพ์ว่า Minecraft ถ้าคุณอยากเล่น
ไม่ไม
นิ่ง่ อย่าไปฟังน้องผมเถอะน่ารำคาญนะถ้าใครน่ารำคาญ งางงงอะไร หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
ไอ้นี่มันน่ารำคาญไอ้นี่มันน่ารำคาญ
โอ้ย รอแป๊บนะครับ
ทำไม เราจะถ่ายรูปแมว เจ้าแมวหายไปไหน
มันอาจจะโหลดช้าตัด ตัดเลย โอ้ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับ บ๊ายบาย